มี8เต้าเหรอ ฮะ
อย่าโกหกนะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เป้าไปรอก่อนเดี๋ยวผมเรียกพี่เป้าขึ้นมาเลย
คุณผลคุณไปเคลียร์กับผมข้างล่างไหม
ไปเคลียร์กันก่อนสองคน
เจ็บไปก่อนแต่ผมจะอยู่ดู
เอาจะดูใช่ไหม
อยากดูยูเนี่ย
อ่ะพบกับเธอครับหญิงลี
เฮ้ยเดี๋ยว ลงไปเลยไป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  ไป พี่ก้อง
อะไร
เมื่อกี้พี่ประกาศว่าอะไร
หญิงลี
หญิงลีพี่เอาตัวกิเลนขึ้นมาทำไม
ให้โอกาสเขาหน่อยดิ
อันนี้หญิงลีเหรอ
ให้โอกาสมา
ขอโทษ
มันไม่ได้ค่ะ
หญิงลีค่ะ แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบตามไปก็คงไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่บอกแล้วเธอมาขอเธอเป็น
วิ
เธอมาขอเธอเข้าทางแล้วเออ
ระวังตกเวทีนะคะ
อยากบอกจังเลยที่ก็ไม่รีบโทรหาจริงเหรอ
ระ วังตกเวทีนะ ว่าแล้ว
แหมมันมีลูกเลี้ยงเลย
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ช่วยกันร้องหน่อยแล้ว
โอ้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 ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ดูเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนำเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า แต่เธอกับฉันแล้วหัวใจของเธอและเบอร์โทร ใจคงขาดวิว
เดี๋ยว พอ
หากเธอดูสิเพราะไม่ดีใจ
อึ้งกันเลยละเซ อึ้งกันเป็นแถวเลย
สวยไหมคะ ใครคิดว่าฉันสวยและก็น่ารักมากขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ใครคิดว่าขี้เหร่และอุบาทมากขอเสียงโห่เลยฮะ
โอ้ โอ้
ไม่มี
โอ้ ไฮ
ไหนบอกว่าคนไทยไม่สามัคคีกันไง
นี่
โหทั้งตำบลเลย
ไปว่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถึงเขาอย่างนี้แต่หุ่นเขาดีมากนะ
จริงเหรอ
จริงๆไม่ใช่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอันนี้หญิงลีเหรอครับ
คู่แข่งหญิงลีค่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
หญิงเลว
อันนี้หญิงลีเขาไปเข็นผักที่ไหนมาหรือเปล่าฮะ
นี่โหนดูเนี่ย เซลลูไลท์ไม่มีเลยเห็นป่ะ
เอ้ย
เห็นป่ะหุ่นเขามีดิ
อันนี้อย่าจิ้มนะตูดขาดถ้าดึงนี่ขาดเลยนะ
เนี่ยอันนี้จริงๆคือเนี่ยแล้วดูตูดนี่แน่นแป๊กเลย
เฮ้ย
จริงๆเขาเป็นคนหุ่นดีมาก ผมมีเคล็ดลับมาฝากชาวเชียงรายเลยดีกว่านะฮะจริงๆแล้ว
ยัง
ยัง ผู้หญิงครับผมสังเกตผู้หญิงนะ
ทำไมครับ
ลองคิดดูนะฮะ
ครับ
พอผู้หญิงอายุประมาณสัก30เนี่ย ส่วนใหญ่สะโพกจะผายแล้ว
เอ้ยถูกต้องเลย
บางคนตอนนี้นี่กำลังฮิตมาก T25 โอ้ไปออกกำลังกายค่าเสียค่าแผ่นนะครับ
อ๋อ
3,000 4,000 โปรแกรมออกกำลังกายบางคนเข้าฟิตเนสฮะอยากให้หุ่นดีสะโพกดี
เป็นโปรแกรมออกกำลังกาย
หมดเป็นหมื่นจริงๆแล้วผมบอกอยากบอกว่ามันเป็นอะไรที่เสียเปล่าโดยใช่เหตุนะฮะมันมีวิธีหนึ่งครับที่อยากให้สะโพกกระชับแน่นอย่างนี้นะฮะ เขาเรียกว่าเป็นการบริหารกระดูกสะโพกเชิงกรานครับ
จริงเหรอ
เพียงคุณทำนะฮะวันละ15นาทีนะครับ1เดือนเท่านั้นจากคุณที่แบบว่าสะโพกผายๆเนี่ย
เออ
จะฟิตอย่างนี้ครับ อ่ะทำง่ายๆครับบริหารอย่างนี้ตามนะฮะเพียงคุณหาเพลงที่คุณชอบนะครับแล้วก็ทำตามแบบนี้วันละ15นาที1เดือนเห็นผลเลยครับอ่ะขอดนตรีหน่อย
เฮ้ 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 ฮี ตีอีออฮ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 อ
1เดือนครับแค่วันละ15นาทีนะฮะ คุณจะแบบคุณจะแบบตรงนี้ก็จะหายหมดเลยพวกซิลไลท์พวกอะไร
สุดยอด
แต่หลายคนบอกว่าเฮ้ย1เดือนมันนานเกินไป รู้เคล็ดลับแล้ว อยากจะแบบหุ่นดีเร็วไงก็บอกว่า
บางคนรีบไงรีบ
รีบไงอยากหุ่นดีโชว์แฟนไง
ทำยังไงอ่ะ
เขาบอกว่าขอสัก2สัปดาห์ได้ไหม
2 สัปดาห์
อยากหุ่นดีใน2สัปดาห์ได้ไหม
ทำยังไง
ได้ครับ
ทำยังไงฮะ
เพียงแค่คุณเพิ่มความเร็วของดนตรีเข้าไปอีก1เท่าตัวครับ
เฮ้ย ยังไงผมไม่เข้าใจ
เดี๋ยวดูเพิ่มดนตรีเข้าไปอีก1เท่าตัวครับมา
เฮ้ย ฮอฮอ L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  อ้ออ้อเฮเฮอ้ออ้ออ้อฮิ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 
หลายคนบอกว่า2สัปดาห์ มันนานเกินไป เหลือสักสัปดาห์เดียวได้ไหม ได้ครับง่ายๆครับ คุณก็เพิ่มความเร็วของดนตรีเข้าไปอีก2เท่าตัวครับ
อยากดูแล้ว
อยากดูใช่ไหมมา1สัปดาห์เห็นผลครับ
ประธานโทษ
ถูกไหม
ดีมากๆแต่เอาอย่างนี้ดีกว่าให้ดูสีหน้าและอารมณ์ ข้างหน้าบ้าง เอาแบบจังหวะสุดท้ายเลยครับ
1สัปดาห์เห็นผล เดี๋ยวประทานโทษนะครับ มองหน้ามันบ้างก็ได้นะฮะ
อันนี้เป็นใบส่วนตัว
อ๋อ
ไอ้งามไส้ เอ้ย
แต่ผมแนะนำอย่างนะฮะหลายๆคนนี่ให้ทำแค่วันละ15
ครับ
นาทีนะฮะเพราะถ้าเกิดคุณทำเกิน15 นาทีแบบอยากหักโหมเนี่ยแบบวันละ20 นาทีเนี่ยไม่ดีต่อร่างกาย
ทำไมอ่ะ
มันจะเกิดอาการทางแพทย์เขาเรียกอาการ TKDD ครับ
แปลว่า
ตะคริวแดกดากครับ
พี่ต้อง
ครับ
อันนี้ดีกว่าบางคนถามว่าเอ๊ะทำไมหน้าเขาเป๊ะจัง
อ่าฮะ
เป๊ะนะฮะดูยังไงก็เป๊ะหันซ้ายนิดนึงด้านซ้ายนี่เหมือนแพนเค้ก
แพนเค้กไหนวะ
จริงๆด้านขวา
แพนเค้กเนี่ย
ขวานี่เหมือนอ้ำพัชราภา ข้างหลังข้างหลังข้างหลังนี่เหมือน ปีใหม่
โอ้โห
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านี่เหมือนน้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอ่ะเอ๊ะนี่ตัวอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
บางคนถามเอ๊ะทำไมหน้าเขาแต่งตึงจัง
อ่าฮะ
มีวิธีครับไม่ต้องเข้าคลินิกเลย
ยังไงโหน
ศัลยกรรมง่ายๆครับ พี่อยากเอาตรงไหนขึ้น
เอาคิ้ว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 
เอาคิ้วขึ้นไม่ยากครับง่ายๆ
อ่าฮะ ยังไง
เอาคิ้วขึ้นใช่ไหม
คิ้วขึ้น เฮ้ยคิ้วขึ้นดูดีขึ้นเยอะ อยากได้ปากแบบแองเจลิน่าโจลี่อะปากต้องห้อยลงหน่อยแองเจลิน่าโจลี่ปากห้อยปากห้อย
ปากห้อยปากห้อย ปากห้อยไม่ใช่โน้ตเชิญยิ้ม
เออ เออ จมูก แบบพีกอะจมูกแบบพีกไอ้น้องพีกอะพีกกันเต๋อจมูกอย่างเงี้ยขึ้นมาหน่อย เออ แก้มยกแก้มยกแก้มอยากได้แก้มแบบน้องไอ้เนี่ยน้องเต้ยอ่ะน้องเต้ยอ่ะ เต้ยเต้ยแบบเต้ยแบบเต้ย
นั่งนั่งสุดนะเต๋อ
เดี๋ยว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  อยู่เฉยๆเดี๋ยวถ่ายรูปออกไป
เยอะ ดูมือ เสาหน้าว่างป่ะ
อ่า
ว่า
ไป ว่างๆนะเข้าตัวเมืองนะ
อ่า หน่อย
แล้วก็ไปอยู่ในสวนสัตว์เชียงรายในกรงอ่ะ
เฮ้ย
อะไรเหรอ
เดี๋ยวตอนนี้เขาบอกมีเวลาแล้วตอนนี้มีเวลาต่อ
มีเวลาเหรอ
ให้มาร้องเพลงดิเอาโหนออกดิ
เอ้ยเอาออกอีกเอาออกเลย
เอามาร้องเพลงสักเพลง
เกิดอะไรขึ้นหรอ เกิดอะไรขึ้น
กระลอกลูกพ่อ
อะไรกระรอกเหรอ
กระลอกหน่อย
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวกันนั้น
เดี๋ยว กลับมาคนเดียวกันมาเนี่ย
รถคันเดียวกัน
ระวังมานั่งแล้ว
ทำไมเสียงเขาเป็นยังไงฮะ
จริงๆจริงๆต่อยนี่เขาถ้าเกิดว่าใครเคยดูพวกเราจากรายการทีวีหลายๆรายการนะฮะก็จะทราบอยู่ว่าต่อยเนี่ยเขาเป็นคนที่ จะเป็นคนร้องเพลงเลียนแบบเสียงศิลปินได้เยอะ
นี่เขาทำอะไร
ฮะ
นี่เขาทำอะไร
มันเป็นตัวตนของมันเอง
อ๋อ
เฮ้ยถามจริง ไอ้เวลาไปงานแต่งตัวอย่างนี้ไม่อายเขาเหรอ
ไม่อาย
ทำไม
ไม่ใช่แถวบ้านกู ไม่มีใครรู้จักจริงเหรอไหนเปิดผม นี่แดกเด็กเข้าไปด้วยนะ
นี่รู้ป่ะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก อ่ะอย่างนี้ต่อยเขาเป็นคนที่เลียนแบบเสียงศิลปินได้เยอะมากเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะร้องเพลงเพลงหนึ่งหลายคนอาจจะเคยดูจากรายการทีวีบางรายการบ้างแล้วนะครับ เอาเพลงฝุ่นของ Big Ass
ครับผม
แต่ถ้าเกิดผมเอ่ยชื่อศิลปินคนไหนปุ๊บเขาจะเปลี่ยนเสียงตามคนนั้นเลย
จริงเหรอครับ
เจ๊งผมมา
อยากดูแล้ว
มา
เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ
วอร์มเสียงวอร์มเสียง
อ๋อ บอกว่าอย่าเดินเยอะผมเวียนหัว
ขอเสียงแดก Big Ass
เหมือนคนความจำสั้น
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
โอ้โหมีตาเลย
อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม ยัง คงค้างคาใจ ไม่มีวันใด ที่ฉันไม่จดจำ
ขอเสียงพี่อูธนาธร
คำว่ารักยังจำได้
ถ้าชอบปรบมือได้เลยนะฮะ
หลับตาทุกครั้ง
หลายคนจำหน้าพี่อูไม่ได้ใช่ไหม
ตรงนี้
ขอดูหน้าพี่อูหน่อย
ฉันเข้าใจ อ่อนอารมณ์ทุกนาที อยู่ดีๆใจ ก็ร้องไห้อีกครั้ง
น้าแอดคาราบาว
ยังคิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหม เธอยังอยู่ใน หัวใจ ของ
เทียรี่เมฆวัฒนา
คนเดิมที่คืน ที่ฝัน ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับ รักเธอ
อีทวงไฟ
อยู่ที่ไหน
พี่ป้อมอัศนี
จบแล้วเข้าใจ แต่จะให้ทำยังไงสวัสดีครับ ใน
สวัสดีครับ
หัวใจ มีแต่เธอ
ผมเอาใจโซนหลังเลยนะฮะ ถ้าเกิดศิลปินแห่งชาติมาร้องเพลงนี้ครับ ขอเสียงท่านอาจารย์ชายเมืองสิงห์
คำว่ารัก ยังพอให้ต่อชีวิตมา ได้ยินคำละให้คิด
สุนทราภรณ์ครับ
ถึงวันเก่าๆอะไรนะ
ครูเอื้อสุนทรสนาน
ก็ได้แต่วางลึกๆในใจ จะมีบ้างไหมสักวันสิ่งดีๆที่
คนนี้ที่ชอบมาก
ใคร
ไอดอลพี่ตอนเด็กเลย
เขานั้น
ไอดอลเลย
จะกลับมา
พี่เต๋าสมชายเข็มกัด
คิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหม เธอได้อยู่ในหัวใจ
สามารถพยัคฆ์อรุณ
ผมตาทุกคืน
เหมือนเลยอ่ะ
ยิ่งฟัง ยังเห็น
แบงค์นี่อาจจะเกิดไม่ทันคนนี้ดีกว่าทันแน่
ว่าเรา
ใคร
รักกัน
อ่างเถิดเทิง
แต่อยู่ที่ไหน คิดถึงเลย จบแล้ว เราไหน
เข้าใจ
เราไง เมืองไหนหัวใจมีแต่เธอ
โอเคขอเสียงให้ต่อยด้วยฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับผมครับ
อ่าฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อะไร
คนฟังเพลงมาเยอะแล้ว
เออ
อยากเล่นตลก
เคยเดี๋ยวบนกูนักร้อง